ก็สวัสดีครับนะฮะ ก็ขอเมาส์หน่อยฮะขอเมาส์เรื่องจริงนะฮะเรื่องจริง ที่อยากจะ พูดออกมานะครับที่อยากจะพูดและสื่อสารออกมานะครับ ก็ มันมีข่าวเรื่อง swinging นะฮะ swinging นี่ ไม่คิดว่าจะมีอยู่ในสังคมไทยนะ สิ่งที่ไม่เคยเจอเนี่ยสิ่งที่ไม่เคยพบเห็นก็มาได้เจอ ในสมัยนี้นะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าผมอายุถึง 70 ถึง 80 เนี่ยไม่รู้จะอยู่ถึงป่ะนะ <laughs> นะฮะจะมีอะไรอีกจะมีอะไรเกิดขึ้นมาอีกในสังคมที่มันพิเรนและแผลงๆออกมาอย่างนี้ นะครับ ผมนี่ ไม่ทันจริงๆนะไม่ทันจริงๆนะ ผมก็ไม่ใช่คนอยู่หลังเขานะ ฮะก็หัวสมัยใหม่เหมือนกันนะฮะหัวสมัยใหม่เหมือนกันนะครับ ก็คืออยู่ช่วงอายุเนี่ยก็อยู่ระหว่าง กึ่งเก่าเทคโนโลยีกึ่งใหม่เทคโนโลยีก็คือค่อนข้างไปทางเทคโนโลยีนะ รุ่นเจนผมเนี่ย นะครับ ก็ การที่ สวิงกิ้งเนี่ยมีข่าวออกมาเนี่ยมันผิดฝาผิดตัวนะฮะมันผิดฝาผิดตัว ก็คือ สนองตัณหาด้านกามารมณ์ตัวเองนะด้านกามารมณ์ตัวเองนะครับ ก็ มันจะทำให้สังคมนี้ปั่นป่วนหมดนะ กิเลสของมนุษย์นี่มันไม่เท่ากันนะมันไม่เท่ากันนะครับบางครั้งเนี่ยถ้าเราไป เข้าไปข้องแวะเนี่ยเข้าไปข้องแวะ หรือเข้าไปเนี่ยบางคนก็ถอนตัวขึ้นบางคนก็ถอนตัวไม่ขึ้นเอ้ย ก็ผมที่ผมเคยพูดว่าจิตคนเราเนี่ยมันมีอยู่สองด้าน มันมีอยู่สองมุมอยู่ในตัวเองก็คือมีด้านขาวกับด้านดำถ้าด้านขาวเนี่ยมันเยอะ แล้วเตือนสติตัวเองว่าทำไปแล้วเนี่ย นะฮะด้านขาวมันเยอะด้านขาวนี่คือศีลนะ ศีลสมาธิ แล้วก็ทำให้เกิดปัญญา มันเยอะ นะฮะ มันก็จะไม่มี อะไรที่แผงๆในทางจริยธรรมในทางศีลและจริยธรรมขนาดนี้ นะครับ แต่ถ้า ฝ่ายดำมันเยอะนะครับมันก็จะเป็นแบบนี้นะก็คือกิเลสนำไปนะกิเลสชนะ นะนำไป นะครับ ก็ สังคมมันถึงปั่นป่วนทุกวันนี้ทั้งพระสงฆ์ทั้งคนก็ไปมั่วกับ ฆราวาสอ่ะผู้หญิงก็ไปมั่วกับพระพระก็มั่วกับผู้หญิง มันวิปริตกันไปใหญ่นะฮะมันวิปริตกันไปใหญ่นะฮะบวชเป็นพระเพื่ออะไร เป็นหน้าที่ของฆราวาสเพื่ออะไรไม่ใช่ไปสมสู่กับพระนะฮะ สมสู่กับพระ นี่มัน อะไรกันหนักหนาเหรอ นะฮะสังคมนี่ขาดศีลนะขาดศีลขาดธรรม นะฮะ พระก็ขาด ธรรมวินัยพระธรรมวินัย นะครับ ก็คือกฎของสงฆ์นะกฎของสงฆ์ระเบียบของสงฆ์ นะครับ นะฮะ เยอะเต็มไปหมดนะครับเยอะเต็มไปหมด ก็ ผมเป็นชาวพุทธนะฮะผมก็ต้องออกมาพูดให้เสียงดังๆหน่อยนะถึงจะไม่ดังไปถึงหู ผู้มีอำนาจหรือคนที่เขา มีหน้าที่รับผิดชอบนี้แต่ก็ ถ้าเปิดมาดูคลิปนี้ก็คงได้ยินได้ฟังกันมั่งนะก็ ลงมาจัดการได้แล้วนะสังคมมันปั่นป่วนขนาดนี้นะ จัดให้เป็นระเบียบเสียทีนะฮะ บ้านเมืองไหนนะฮะไม่มีระเบียบไม่มี วินัยนะ ไม่มีศีลไม่มีธรรมเนี่ยบ้านเมืองนั้น ปั่นป่วนปกครองยากนะครับ การที่คนเราอ่ะมันมีกิเลสเนี่ย กิเลสนำไปอ่ะมันก็จะทำได้ทุกอย่าง นะทำได้ทุกอย่างโดยไม่ต้อง คิดเยอะไม่มีอะไร ชักไม่มีอะไรดึงไว้นะครับก็คือสามารถทำได้เลย นะครับ ก็ ศาสนาพุทธเราเนี่ยเป็นศาสนาที่ดีนะเป็นศาสนาที่ดีนะครับ ไม่บังคับนะครับไม่บังคับแต่ก็อยากให้คนนะมีศีลมีธรรมกัน นะครับมีศีลมีธรรมกัน นะฮะ ก็ ตายไปก็ จะได้ขึ้นสวรรค์ <laughs> ขึ้นสวรรค์ป่ะขึ้นสวรรค์แล้วลงนรก นะฮะ นะครับก็ เตือนสตินะเตือนสติสังคมนะครับให้อยู่ในศีลในธรรมกันนะเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิดนะครับเรื่องแบบนี้มันจะไม่เกิด พระก็อยู่ใน คำสอนของพระเจ้าคือ พระไตรปิฎกนะมี3ตะกร้านะพระไตรปิฎกนะแล้วก็ พระวินัยแล้วก็พระธรรมนะพระธรรมวินัยพระธรรมวินัยนะครับ นะ ที่เขานั่นมาผมก็ไม่รู้หรอกว่า เป็นยังไงบ้างแต่ เราสัมผัสได้มาตั้งแต่เกิดมาจนอยู่ป่านนี้แล้วนะ อยู่บ้านอยู่ใกล้วัด ก็รู้อยู่ว่าพระ ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเนี่ยเขาปฏิบัติตัวกันยังไง นะครับปฏิบัติตัวยังไงนะครับ นะฮะ ก็ ลง กันมาได้แล้วนะลงมาจัดการได้แล้วนะคนฆราวาสเราเนี่ย ความเสื่อมทรามทางด้านจิตใจเนี่ยมันเยอะขึ้นทุกทีทุกที มันเยอะขึ้นไปทุกทีแล้วเด็กสมัยนี้ก็ไม่ค่อยเข้าหาวัดนะเข้าหาวัดกัน นะครับ ก็ สิ่งล่อลวงอะ แสงสีเสียงสิ่งล่อลวงมันเยอะ นะครับทำให้เราคนเราเกิดกิเลส ง่ายๆ ภาษาทั้ง5นะก็คือปากหูคอจมูกลิ้นกายบางคนก็ หลงไปทางเรือนร่างบางคนก็หลงคำพูดนะบางคนก็หลงรูปนะบางคนก็หลงด้านรสชาติบางคนก็หลงคนโน้นพูดเพราะคนนี้พูดเพราะนะฮะ แต่ สัมผัสทั้ง5เนี่ยพระพุทธเจ้าอ่ะ เขาสอนให้เราเนี่ย ให้มนุษย์เราเนี่ยให้ฆราวาสเราเนี่ย ให้มีสตินะฮะสติ นะครับให้มีสติ เวลาเสพเนี่ย ให้รู้ตนว่างั้นเถอะให้รู้เท่าทันอารมณ์ตัวเอง นะครับอันนี้เกินไปแล้วนะ อันนี้มากไปแล้วนะ อันนี้ใช่ไหม ก็คือไสยธรรมคือความเป็นจริงนะ พระพุทธเจ้าเน้นเรื่องความเป็นจริงธรรมชาติ ความเป็นจริงนะครับความเป็นจริง นะครับ ก็ เร็วๆเลยนะครับ ยิ่งปล่อยไว้นานเนี่ยไอ้คนที่มันทำเนี่ย ที่มันทำ ผิดบ่อยๆอ่ะมันคิดว่ามันตัวเองมันทำถูกนะทำถูกแล้วไม่มีใครเข้า มาจัดการเสียทีอย่างเงี้ยก็คิดว่าตัวเองทำถูกอยู่วันยังค่ำครับ แล้วคนสมัยนี้นี่หน้าด้านมากไม่มีความละอายนะไม่มีหิริโอตตัปปะนะ ไม่มีความเกรงกลัวและละอายต่อบาปนะ เนี่ย นะครับ ก็ มาจัด กรมพระพุทธศาสนาเนี่ยมาจัดการได้แล้วนะจัดได้หมดเลย นะครับ แล้วก็ลองดูซิว่าเนี่ย ไอ้สิ่งที่เดินมาตั้งแต่ อดีตมาจนถึงปัจจุบันเนี่ย มันได้ดีไหม มันทำได้ดีไหม หรือมันแย่ลง นะฮะที่ การที่พระสงฆ์เนี่ยทำให้พระสงฆ์เนี่ยมีกิเลสเนี่ย มันทำให้ มันจะเป็นงูกินหางนะถ้าพระสงฆ์มีกิเลสปุ๊บเนี่ย คนก็ไม่อยากจะคนก็รู้แล้วเฮ้ยจะไปกราบไหว้ทำไมคนก็เบื่อ นะ แต่ถ้าพระสงฆ์เนี่ย ถือศีล227ข้อ ครบ นะเกือบครบนะฮะ แล้วอยู่ในพระธรรมวินัยอยู่ใน กิจวัตร ของพระที่ควรปฏิบัติ คนก็เลื่อมใสนะคนก็เลื่อมใส ไม่ต้องท่องภาษาบาลีเป็นต่อยหอยแล้วครับไม่ต้องจบปริญญาธรรม9ประโยคไม่ต้องจบ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่ต้องมีใบประกาศนียบัตรมา ถ้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบเสียอย่างเนี่ยคนก็เลื่อมใสนะฮะคนก็เลื่อมใส นะครับ อันนั้นมันองค์ประกอบนะฮะ องค์ประกอบ นะครับ นะองค์ประกอบ นะฮะ ก็ ไม่ไหวแล้วนะ ไม่ไหวแล้ว ผมไม่ใช่พระนะ ผมเป็นฆราวาสแต่ผมตัด skinhead นะหัวผมเหม่งนี่เอง นะครับ หัวผมเหม่งนี่เองนะวันนี้ก็ ร้อนนะฮะก็เลย ถอดเสื้อคุยหน่อยแบบบ้านๆนะบ้านๆนะครับ ผมคงไปบวชไม่ได้ฮะ นะ เพราะผมยังมีห่วงอยู่นะ ผมมีห่วงอยู่ ห่วงตัวเอง5ห่วงแล้วห่วงแฟนอีกเป็น5ห่วงเป็น10ห่วงแล้วนะครับ ห่วงในที่นี้หมายถึงว่าห่วงอะไร เนี่ยคนเราเกิดมาก็มี5ห่วงติดตัวมาแล้ว กลัวไม่ได้กิน นะครับกลัวไม่ได้มีเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม กลัวไม่มียารักษาโรคนะครับ กลัวไม่มีบ้านอยู่ นะครับ กลัวไม่มีเงินใช้ นะครับนี่แหละคือ5ห่วง กลัวไม่มีกินนะกลัวไม่มีกินกลัวอดนะกลัวอดนะ นะก็ปัจจัย4นะก็กลัว ถ้ามีแฟนด้วย ก็ยิ่งบวกเข้าไปอีก5นะครับต่างคนต่างบวกซึ่งกันและกันก็เพิ่มไปอีก5ห่วง นะครับเพิ่มไปคนละ5ห่วงเป็น10ห่วงยิ่งมีลูกก็ไปอีกก็ยิ่งห่วงก็ไปอีก นะครับก็เป็น15ห่วง <laughs> นี่แหละคือ กรรม นะครับกรรม ห่วงแล้ว พอเราห่วงแล้ว การที่สิ่งที่ได้มาเนี่ย มันก็ได้มาซึ่ง บริสุทธิ์นะไม่เบียดเบียน หาทรัพย์โดยชอบเลี้ยงชีพชอบเลี้ยงชีพโดยชอบ นะครับเลี้ยงชีพโดยชอบ นะครับไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน นั่นแหละคือ คนขาวนะ คือคนขาวขาวประเภทหนึ่งนะขาว นะครับถึงจะขาวไม่หมดจดแต่ก็ถือว่าเป็นคนขาวนะครับ คนขาวนะพูดดีทำดีนะพูดดีทำดี นะครับ โอเค นะครับก็ฝาก ผู้มีอำนาจด้วยนะ ผู้มีอำนาจในกรมพระพุทธศาสนาเนี่ยเข้ามาจัดระเบียบ ให้คนนะมันอยู่ในศีลในธรรมได้แล้วนะครับ เอาศาสนาเนี่ยเข้ามากล่อมเกลา จิตใจคนนะไม่ต้องอย่าเน้นวัตถุนะ เน้นจิตใจนะฮะ เน้นวัตถุไม่ได้อะไรนะครับได้แต่วัตถุนะครับวัตถุหนักโลกเปล่า นะครับ นะ เอาจิตใจดีกว่านะจิตใจถ้าจิตใจคนสูงขึ้นสังคม อยู่สุขสบายนะถ้าจิตใจคนยิ่งต่ำลงต่ำตมลงต่ำตมต่ำตมลงพระก็ยังอยู่ไม่ได้นะ คนในสังคมก็อยู่กันไม่ได้นะปั่นป่วนไปหมด นะครับ โอเคสวัสดี